ร่วมด้วยช่วยขายโดย ใหม่ยาสีฟันซอลส์อินเทนซีฟกัมแคร์ รองเท้าโมโนโบของแท้นุ่มนุ่ม เรื่องหมูไก่ไข่วางใจเบทาโกร
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอ้ยเจ๋งอ่ะ เฮ้ย
หันมา
มาทางนี้นะ
โอเค
จอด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  โอ้
ขอคุย
ยอด
พักแป๊บนึงถามเลยถามเลย อยากรู้มาก
ประกอบประกอบเอง
ประกอบเอง
เวลาประกอบเนี่ยพูดกับตัวเองไหม
พูดกับเครื่องบินนี่เหรอ
พูดกับเขาด้วย
พูดว่าไงคะพูดว่าไงคะ
จะเอาแบบไหนดีวะ
เอาแบบเอาแบบ
มุดซ้ายมุดขวามุดเข้าไปข้างล่างเออ
แล้วมันตอบไหมมันตอบไหม
มันตอบไหม
มันตอบสิ
ตอบว่าอะไรอะพี่
ตอบว่าไงคะ
โอ้ยกูว่าดีแล้ว
นอกจากพูดเยอะแล้วเป็นคนช่างคิดช่างประดิษฐ์ขนาดนี้นะคะ พอเจอพี่ตุ๊กกี้พี่ตุ้มจะทำเมนูพิเศษอะไร
ว้าว
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนแพของพี่ตุ้มอยู่ซอยสวนผัก ห้าสิบ เป็นร้านติดคลองนะคะ บรรยากาศร่มรื่นเป็นกันเองมากๆ สังเกตหน้าร้านเนี่ยจะมีหุ่นทหารตั้งตระหง่านคอยรับลูกค้าอยู่ พี่เบนบอกว่าเป็นไอเดียของพี่ตุ้มที่อยากให้คนเห็นง่าย นอกจากช่างคิดแล้วก็ยังช่างประดิษฐ์อีกด้วย อย่างเครื่องบินเล็กบังคับวิทยุที่อยู่ด้านหลังของแกนั่นน่ะ แกทำเองนะคะเครื่องบินเล็กบังคับวิทยุจะทำจากไฟเบอร์กลาสค่ะ เอามาประกอบเองจนเชี่ยวชาญ ถึงขนาดได้ลงนิตยสารอยู่หลายฉบับ
มีชื่อแก๊งไหม
แก๊งที่นี่เหรอ
ใช่
เขาเรียกแก๊งบินบ้าๆบอ
ๆบินเอาจริงๆเนี่ยชอบ
ๆจริงๆแก๊งที่บ้านคือแก๊งที่นี่คือไอ้พวกนี้คือไอ้แก๊งบินบ้าๆบอๆ
พูด
เราจะมีใช่นี่เพื่อนทั้งนั้นเลยแก๊งบินบ้าๆบอๆ
ชมรมบินบ้าๆบอๆของพี่ตุ้มเนี่ยมีสมาชิกกว่า ยี่สิบ คนค่ะ จะรวมตัวกันมาประชันฝีมือที่สนามบินเล็กทุ่งสีกันดอนเมืองทุกวันอาทิตย์ วันนี้ก็มีเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยมาโชว์ลีลาการบินด้วย โดยใช้โดรนติดกล้องตัวจิ๋วแบบนี้ค่ะ
โอ้มาแล้ว มาแล้วอุ้ยนี่คือเครื่องบินเหรอคะ
ใช่เป็นตัวสี่ขาที่
ตัวสี่ขา
ที่ร้านพี่มันร้านไฮโซ
เอ้ย
ไฮโซไฮโซเข้ามาเอกเข้ามาเข้ามา
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เข้ามาเข้ามา bye bye กันเลย
bye bye กันเลย
bye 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 โอ้ยทีมงานโอ้โห
เกือบชนนก
โอ้ยโอ้ยไฮโซเลิศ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 
โอ้ยยังเงยสูงแสบตา
เหรอ
ถ้าใครสนใจภาพมุมสูงก็ติดต่อมายังที่กลุ่มบ้าๆบอๆของพี่ตุ้มได้เลยค่ะมาเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยพี่ตุ้มเขาไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะเพราะยังมีเมนูช่าง create อีกหนึ่งเมนูพอรู้ว่าตุ๊กกี้จะมาร้านพี่ตุ้มก็เลยเตรียมเมนูเด็ดเอาไว้ต้อนรับจะอลังการงานสร้างขนาดไหนโอ้ยไปดูพร้อมๆกัน
เมนูมีชื่อไหมคะ
มี
ชื่อว่า
เมนู นางพญาจอมปลวก
นางพญาจอมปลวกเข้ากับตุ๊กกี้มาก
ใช่เหรอ
ใช่
นางพญาจอมปลวกเมนูนี้พี่ตุ้มใช้เวลาคิดถึงห้าวันแล้วก็ใช้กระท้อนสับๆๆเอาแต่เนื้อมาสุมกองกันบนจานให้ดูเหมือนเป็นรังปลวกค่ะ
ทำไมต้องเลือกเป็นกระท้อนนะคะมี
มะม่วงมะละกอส้มตำอะไรมันก็ไปหมดแล้ว
เออ
คิดคิดต้องห้าวัน
เออถ้าคนอื่นมาสั่งจะได้กินไหมคะนอกจาก
ไม่ได้กินตุ๊กกี้แต่เมนูนี้ทำให้ตุ๊กกี้คนเดียว
จากนั้นก็นำสารพัดเมนูทั้งหมูกรอบหมูแผ่นหมูหยองมาวางให้รอบแล้วก็ทำน้ำยำคล้ายๆแจ่วรสชาติเปรี้ยวนำเทราดลงไปบนรังปลวกทันที
นี่นี่
เอาโรยราดไปเลย
แล้วก็ทำแบบ
เอ้ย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 ฝรั่งฝรั่ง <laughs> มายองเนสมายองเนสฝรั่งเอ้ยเรานี่ไม่ใช่ย่อยนะเราเนี่ยอีกนิดเดียว
เรียบร้อยสำหรับตุ๊กกี้โดยเฉพาะ
เมนูนี้มีชื่อว่า
นางพญาจอมปลวก
นางพญาจอมปลวกมาจากกระท้อนและหมูหมูค่ะโอ้โห
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าพี่ตุ้มของเราเนี่ยจะทำได้แต่ก็ต้องไปลุ้นกันค่ะว่ารสชาติจะถูกใจคนกินนะเปล่า
สมชื่อค่ะพญาปลวกจริงปุ๊บพอกินปุ๊บนึกถึงอุดรเลยค่ะมันจิ๊ดจ๊าดจัดจ้านโอ้ย
กิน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 กับปูกิ๊นะก็กรุบ
เมนูนี้อร่อยมาก
อร่อยจริงนะ
จริง
กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะกลัวพี่กลัวนะคะกลัวจริงๆผู้หญิงแต่งหน้า
และเพราะความใจดีที่สละเวลามาสอนมือใหม่หัดขายตลาดสดสนามเป้าขอมอบซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ให้หนึ่งลังค่ะ
เปิดสิเปิดแผ่น
นางพญา นางพญาจอมปลวก
นางพญาจอมปลวกค่ะอันนี้เป็นกับแก้มแบบชิมแบบอ๋อ
พี่เขา create มากเลย
โอ้ตายละพี่ตุ้มอ่ะน่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักก็ทิ้งบ๊อบบี้เลย
น่ารักก็ทิ้งบ๊อบบี้เลย เอาไหม
ดูหน้าหน้าเครื่อง
เครื่องเครื่องมากหนูว่าหนูว่าพี่แหม่มอยู่ตรงที่เดิมดีแล้วค่ะอยู่ที่เดิมดีแล้ว
รักษาฐานเอาไว้
ทำให้คิดเยอะเลยนะ
อ๋อนี่คิดใช่ไหมไม่ใช่พี่ตุ้มทำไมถึงชื่อนางพญาจอมปลวกครับพี่ตุ้ม
โอ้ยก็ปลวกตัวแม่มาที่บ้าน
โอ้ย ตัวแม่มาที่บ้าน
พูดถึงจอมปลวกจอมปลวกเนี่ยตุ๊กกี้กำลังจะมีหนังให้เราดู
ปอบหน้าปลวก
นี่เข้ากับเมนู
แค่ชื่อก็รู้แล้วว่าหนูเล่นเป็นไร หนูนี่เล่นเองด้วยตั้งแต่ต้นจนจบตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าตกลงใครเป็นปอบ
เรื่องนี้เฉลยไปหา
ไปหาเอา
ว่าใครเป็นปอบ
สิบสองเข้าแล้วสามวันแล้วค่ะ
โอเค
ฝากด้วย
ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ตุ้มแล้วก็ครอบครัววันนี้ ยกก๋วยเตี๋ยวมาให้เรากินถึงนี่ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณตุ๊กกี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหตุ๊กกี้พาไปรู้จักพี่ตุ้มนะ
ช่วงหน้าค่ะจะพาไปดูหอนาฬิกาเปลี่ยนสีได้จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวมาดูค่ะ
สุดยอดร้านคุณภาพ สนับสนุนโดยคาเนชั่น
ที่ตัวเมืองนครพนมมีถนนเลียบลำน้ำโขงที่มองเห็นฝั่งลาวได้ด้วยนะตัง
และบ้านไม้สีเหลืองเด่นนั่นก็คือร้านฮักเฮาส์ครับที่พร้อมเปิดเป็นจุดชมวิวให้สำหรับผู้ที่มาเยือนด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นทั้งภายในและภายนอกอีกด้วยนะครับ
สังเกตความอร่อยต้องสังเกตที่ตรงนี้
มีเครื่องดื่มสดชื่นหลายเมนูไว้คอยบริการแถมยังมีเครปเค้กสีสันสดใส signature ของร้านน่าชิมมากๆเลยนะครับพี่อิง
Color เครปเค้กได้ละค่ะ
สีสันน่ารักน่าชิมจริง ๆ นะ แถมรสชาติก็ยังนุ่มนวลทั้งแป้งและครีมที่อยู่ในแต่ละชั้นของเค้กกินกับซอสผลไม้รสเปรี้ยวๆ เข้ากันกลมกล่อมอร่อยลงตัวเลยนะตัง
เค้กอร่อยแบบนี้ต้องถามเคล็ดลับจากคุณน้องแล้วล่ะครับ
เคล็ดลับก็คือการใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ แล้วก็ใช้ส่วนผสมที่มีคุณภาพค่ะ แป้งของเครปเค้กแต่ละชั้นจะใช้สีจากธรรมชาติทั้งหมดค่ะ อย่างสีจากอัญชัน สีจากขมิ้น เติมความหอมมันกลมกล่อมด้วยนมข้นจืดที่ดี สีขาวนวลสวยจนเป็น signature ที่ลูกค้าติดใจค่ะ
อร่อยครบมาตรฐาน Carnation Creation by เอฟ เอ็น เอ็น แบบนี้ รับ gift set ผลิตภัณฑ์คุณภาพไปเลยครับ
สนับสนุนโดยสังเกตความอร่อย สังเกตคาเนชั่น